สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ
Morning.
วันนี้
Ciao.
มาดูป้าเขาทำอะไรพาสต้าอาหารบ้านเขาดูดิ พี่เชฟ
Hi, Chef. Good morning. Ciao, ciao.
พาสต้า
Oh.
ดูด้วยแกทำยังไง
Wait, wait, wait.
อาหารบ้านเขาเนาะ
Wait. Not too bad. 1, 2, 3, okay.
เขาเรียกอะไรนะพาสต้าเหรออาหารบ้านเขาอาหารอิตาลีอ่ะ
Yeah. Dame do basi bea, dame do basi de fuoco, io so che mi te voglio mondo de ben. Dame do basi bea, dame do basi de fuoco,
ใส่ อาหารใส่หมวก
io so che mi te voglio mondo de ben.
ด้วย น่าอร่อยนะเขาทำ อันนี้มีเครื่องปรุงใช่ไหมเครื่องปรุงของเขาไม่มีอะไรมีซอสมีน้ำมัน อะไรก็ไม่รู้
Oi. Good.
น่าจะน่าอร่อยอยู่นะ เขาทำให้พี่พลอยทาน <laughs> ดูวิธีทำของเขา
Wow. It's okay or okay? Mm. Okay. Finish.
Slowly slowly for here. พี่พลอยทำของเขาไม่เป็นหรอก แต่พี่พลอยชอบทานนะแบบนี้อร่อย พี่พลอยเคยทาน ถ้าไปสั่งที่ร้านเขาก็หลายตังค์ <laughs> อันนี้ป้าแก เดินออกไปซื้อที่เบส
Sul mare luccica l'astro D'argento,
มีการร้องเพลงด้วย
pallida luna, soffi al vento.
มีการร้องเพลงด้วย ร้องเพลงไปด้วยทำอาหารไปด้วย ถ้าทางจะต้องใส่อาหารจะอร่อยแน่เลย <laughs> ป้าก็เดินออกไปซื้อที่เบสซูเปอร์มาร์เก็ต
Yes, very good.
ถ้าของหมดนะแกจะเดินออกไปซื้อที่เบสนั่นแหละ ซื้อเสร็จปุ๊บแกก็จะมา แล้วแกก็จะมาแบบ ทำ แกทำอร่อยอยู่ อาหารบ้านแกน่ะ แต่ พี่ <laughs> พลอยก็ไม่ค่อยชอบตะกี้แกบอกให้เลือกสปาเกตตี้กับพาสต้าเอาอันไหน พี่พลอยบอกพี่พลอยเลือกอันนี้
Okay. Little bit. Thai,
อาหารง่ายๆ
little bit Thai, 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 little bit.
เนาะ
Little bit Thai.
แต่พี่พลอยทำไม่เป็นอาหารแบบนี้
Stop, finish.
โพสไลท์
Good line, okay. Stop.
คิดเพีย
For you.
อันนี้เดี๋ยวของอันนี้ของพี่พลอย
Wait.
มอ โอ้ย โอ้เยอะแล้วพอแล้ว
เร็วเร็ว Finish.
อันนี้ของป้า เดี๋ยว
For me, good.
<laughs> คนละจาน
Okay.
คนละจานอาหารง่ายๆ อันนี้ถ้าเกิดถ้าไปนั่งทานข้างนอกก็หลายตังค์นะเนี่ย ทานข้างนอกก็มีหลายอย่าง
Oi, too much?
โอเค
Okay, stop.
อาหารแบบง่ายๆ อาหารอิตาเลียน
Oh là. Oh là là.
มีแต่อาหารอ้วนๆ อันนี้เฟรนช์ฟราย
Yeah.
เฟรนช์ฟราย
Keep. Okay, finish. Yes. Wait, okay, you sit down.
อื น่าอร่อยเนาะ
Oh, you now.
อร่อยนะ
Strong a little bit.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่พลอยด้วยนะคะ เอามาดูแบบวิธีการที่ป๊าทำ <laughs> เดี๋ยวค่อยทาน เดี๋ยวค่อยนั่งทาน
Ciao, baby.
ป๊าก็ทานละ ป๊าชอบอาหารบ้านเขาอะ ป๊าแกทานได้ทุกอย่างทั้งอาหารบ้านเขาด้วยไทยด้วยทานได้หมด นี่ยังเหลืออีกนิดนึงยังเหลือยังไม่หมด ยังไม่หมด ยังไม่หมด <laughs> วันนี้สงสัยเจริญอาหารอีกแล้ว นั่งในทีวี ดูข่าวโควิด คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยจะทานอะไรพาสต้าก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ไม่ได้เห็นหน้านะคะวันนี้ <laughs> โอเคจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> เจอคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้พี่พลอยเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะ